นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ จากการจากการประชุม
จะดูงานจริงว่า เนื้อหาเนี้ยมันสามารถแสดงได้ไหมหรือกรรมการสามารถพิจารณาได้ค่ะเราแจ้งศิลปินไปแล้วว่ามีมีสิทธิ์พิจารณา
โดยเทคนิคของภาพพิมพ์เนี่ยมันจะบอกถึงขนาดของงานด้วย นะฮะถ้าขนาดขนาด สมมติว่าเมโซตินเนี่ยมันจะไม่ใหญ่มากนะครับมันจะเป็นขนาดที่ไม่ใหญ่มาก จะทำได้ชิ้นไม่ใหญ่นักนะฮะพอแต่ว่าในปัจจุบัน พูดไปถึง woodcut นะ woodcut นี่ก็กลายเป็นว่า เราจะต้องแข่งกับ ศิลปะประเภทอื่นนะฮะเช่นเช่นประเภทจิตรกรรม นะซึ่งจิตรกรรมนี้ทำได้ ไม่มีขีดจำกัดอะว่างั้นเถอะนะขนาดแล้วนะถ้าเราถ้าเราไม่กำหนดไว้ก็จะเกินไปกว่านั้นเขาก็จะทำนะ แต่ภาพพิมพ์เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ทำกันได้โดยเฉพาะ woodcut นะเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างมหัศจรรย์สำหรับบ้านเมืองเรานะเพราะว่าไปส่งในต่างประเทศไม่ค่อยมีหรอกภาพพิมพ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชิ้นที่จะม้วนส่งได้อะไรได้นะ แต่เดี๋ยวนี้ทำเกินขนาด ซึ่งซึ่งผมว่าก็เป็นความ ก้าวหน้านะของภาพพิมพ์ที่มันเป็นอยู่ ทีนี้พอถึงรอบตัดสินเรามาดูงานจริงเนี่ย ปรากฏว่างานภาพพิมพ์เนี่ย ผมว่าคนที่ได้คัดเลือกเข้ามาเนี่ย ในตอนแรกนี่เราไม่รู้จักหรอกมันเราไม่รู้ชื่อหรอกว่าเป็นใครนะฮะเพราะดูจากสไลด์แล้วบางทีเราก็ เราก็ได้แค่ดูคุณภาพโดยรวม แต่พอมาเข้ามาในรอบรอบนี้เนี่ยรอบรอบตัดสินเนี่ย คนที่ได้ ผลงานภาพพิมพ์ที่ได้รับคัดเลือกเข้ามาเนี่ย เป็นงานที่มีเรียกว่าอะไรบุคลิกภาพ ของศิลปินอยู่เกือบทุกคนนะ เขาเรียกว่า พูดกันภาษาง่ายๆก็คือเราจำได้อะว่างานนี้ของคนนี้คนนี้นะเออ กลายเป็นงานที่มีคุณภาพโดยรวม อาจจะเป็นเพราะว่า เราคัดมาจากงานจำนวนจำนวนค่อนข้างมากที่มีคนส่งมากว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้งานค่อนข้างดีมากเลยนะในการตัดสินภาพพิมพ์เนี่ยผมว่า ปีนี้ค่อนข้างตัดสินยาก ค่อนข้างตัดสินยากเพราะว่าคุณภาพมัน ไล่เลี่ยกันหมดเลยเนี่ยนี่คือคือจุดหนึ่งที่ผมคิดว่า อพอเราได้บุคลิกของศิลปินเข้ามาก็ได้เทคนิคพิเศษเข้ามาด้วยของแต่ละคน นะฮะแต่ละคนก็มีเทคนิคเฉพาะตัวในการทำงานภาพพิมพ์แต่แต่ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า งานภาพพิมพ์ปีนี้โดยคุณภาพแล้วดี ค่อนข้างดีครับ คือคนคุณภาพเนี่ยเราต้องเราต้องดูว่าคุณภาพที่ที่เรา มีมาตรฐานของเราเนี่ยนะ คุณภาพเหล่านั้นก็ค่อนข้างจำกัด คือเรารู้อยู่แล้วนะฮะว่าว่าคุณภาพคนที่มีคุณภาพก็คือคนที่ เรียนเรียนเรียนในสถาบันนะฮะที่มีการสอนศิลปะโดยเฉพาะภาพพิมพ์นะส่วนใหญ่ก็จะได้เทคนิคนั้นเพราะว่า ภาพพิมพ์เนี่ย โดยเทคนิคโดยทั่วไปแล้วจะศิลปินจะไปทำเองอยู่กับบ้านโดยที่ว่า ไม่ได้เรียนรู้มาจากใครเลยนี่ไม่ได้ เพราะว่าศิลปินนี่ภาพพิมพ์เนี่ยเป็นเทคนิคที่ต้องเรียนรู้ต้องเรียนรู้ร่วมกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ในจำนวนที่คนส่งเข้ามาเยอะนะฮะ เราก็ได้จำนวนเยอะคนส่งเข้ามาเยอะเนี่ยเราต้องการคนที่ ส่งมาแล้ว ในปีก่อนๆแล้วเขากลับมาส่งอีกเนี่ยไอ้ตรงนี้สำคัญ เพราะว่ามันจะเป็นการอะไรเชื่อมโยงแล้วก็พัฒนางานให้มันก้าวหน้าต่อไปได้ แต่ถ้าส่งไปแล้วปีสองปีก็หายไปหายไปหมดเนี่ยอันนี้แสดงว่าไม่มีการ เชื่อมต่อและติดต่อกัน นะฮะในงานศิลปกรรมแห่งชาติเราต้องการคนที่ มีอายุ มีคุณวุฒิพอสมควรนะที่จะส่งมาตลอดสม่ำเสมอที่เราต้องการแบบนั้น
ครับก็ การตัดสิน งานศิลปกรรมแห่งชาติในในครั้งนี้นะฮะ ก็ ก็มีส่วน ใน มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ ออกมา หลายๆอย่างพอสมควรซึ่งผมมองว่า ก็ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะแล้วก็ ก็มีแนวทางที่ มันถูกปรับเปลี่ยนไปจากเดิมซึ่งมันซึ่งมันใช้กันมานานนะครับส่วนผลเนี่ยก็ก็ก็ออกมาเนี่ยผมเชื่อว่ากรรมการทุกคนที่ที่ กรรมการบริการคัดชื่อมาให้เราเนี่ย ก็น่าจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ที่ มีความเห็นที่ไม่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ในในในการตัดสินรอบแรกเนี่ยซึ่งเป็นการตัดสินจาก จาก ภาพนะฮะภาพถ่าย เราเนี่ยพิจารณา ไปขั้นตอนหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยพอมา ตัดสินในรอบสุดท้ายกับผลงานที่ที่ได้คัดเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็ได้เห็นคุณภาพของงานชัดเจนจริงๆนะฮะในในในทุกๆชิ้นงาน ซึ่ง มันอาจจะพอพอเห็นงานจริงเนี่ย ในความรู้สึกของผมตัวผมเองเนี่ยก็มีความรู้สึกของการ เปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนไอไอไอ ความรู้สึกเดิมเนี่ยไปบ้างนิดหน่อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดไม่ว่าเป็นเรื่องของเทคนิค ไม่ว่าเป็นเรื่องของความชัดเจนของของอะไรเหล่านี้นะแต่โดยภาพรวมจริงๆแล้วเนี่ยโดยคุณภาพและโดยโดย ผลเนี่ย มันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายอะไรนักนะครับก็ก็ก็ยังเป็นคุณภาพในระดับที่เป็นศิลปกรรมแห่งชาติแบบที่เราเคยคัดสรรกันมานะครับ ก็ทิศทางเดียวกันดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าผลที่ออกมาเนี่ยนะก็เป็นที่น่าพึงพอใจ จริงๆเนี่ยมันมีอยู่นิดนึงนะครับทั้งในงานจิตรกรรมและในงานภาพพิมพ์เนี่ย คือมันยังไม่มีงานอะไรที่มันแบบ มันเตะตาแล้วก็ทำให้เรารู้สึก ตื่นเต้นนะครับได้ได้พบกับสิ่งใหม่และความ มันมันไม่ได้ใหม่อย่างเดียวแต่มันต้องสมบูรณ์ด้วยนะครับซึ่งซึ่ง ซึ่งอาจจะยังไม่เจอผมว่าถ้าเจอเนี่ย ก็ทั้งสองประเภทนี้อาจจะไปถึงรางวัลเหรียญทองได้นะแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้โดยภาพรวมเนี่ยเราเห็นวิวัฒนาการของของของแต่ละชิ้นงานนะครับ งานบางชิ้นเนี่ย ใหม่มาเลยก็คือหมายถึงว่าไม่เคยเห็นมาก่อนแต่เพียงแต่ โอเคอาจจะยังยังยังไม่สมบูรณ์ในเนื้อหาหรืออะไรเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะงานที่เคยเห็นมาตลอดเราก็จำเป็นที่จะต้องแบบนึกย้อนไปถึงไอ้ไอ้ ไอ้มาตรฐานของตัวเขาเองนะฮะ ซึ่งถ้ามันมันลดลงมันก็ก็ก็คงจะออกไปอีกทางหนึ่งถ้ามันพัฒนาดีขึ้นมันก็จะเห็นผลไปอีกทางหนึ่ง แต่ว่าพอโดยภาพรวมเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันยังอยู่ ในใน ในเกณฑ์ที่ยังเป็นเส้นระนาบนะฮะมันยังไม่ ไม่มีอะไรที่มัน หลุดจาก อะไรเขาเรียกว่ามาตรฐานในตรงนี้ขึ้นไปเท่าไหร่นะนะฮะ ก็คือจริงๆแล้ว คือ ถามว่าการประกวดเนี่ย นะฮะในทุกการประกวดนะเราก็อยากให้มีรางวัลซึ่งมันสมบูรณ์ที่สุดก็คือหมายถึงว่ามีในทุกระดับใช่ไหมฮะแต่เนื่องจากว่า พอเราดูด้วยความรู้สึกของเราเองเนี่ยด้วยมาตรฐานเนี่ย นะฮะเรามีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันยังไปไม่ถึงจริงๆนะฮะ ตอนที่ตัดสินอยู่เนี่ยผมเองก็ไม่ได้หารือกับกรรมการท่านอื่นนะครับเราก็ตัดสินไปตามที่เราเห็นเนี่ยแต่ปรากฏว่า ผลเนี่ยมันออกมาเหมือนเหมือนกันก็คล้ายๆกันก็แสดงว่า กรรมการนะฮะมีความเห็นที่ที่ที่ใกล้เคียงกัน แล้วทีนี้เนี่ยถามว่า งานแบบไหนเหรอมันถึงจะไปถึงไอ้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 เหรียญทองแบบนั้นเนี่ยนะฮะ ก็คือถ้าหากว่าเป็นศิลปินคนเดิมเนี่ยการพัฒนาตัวเองนะฮะการ เขาเรียกว่า เพิ่มศักยภาพเข้าไปในตัวผลงานเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ที่ที่จะต้องมี ถ้าหากว่า เรามองแล้วเนี่ยงานคุณแบบโอเคมันก็เป็นชิ้นใหม่แต่ว่ามันไม่มีอะไรที่มันใหม่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ยากนะฮะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง การต่อสู้ของคุณก็ต้องมากขึ้นแน่นอนที่สุดเพราะว่ามันเป็น เป็นน้องใหม่อะสำหรับเวทีใหม่อะนะทำยังไงให้กรรมการเนี่ย เขาหันไปสนใจเรางานเราทำยังไงให้ ให้เขาเห็นความพิเศษหรือความสามารถในตัวของเราเนี่ยให้ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งสองแบบนะฮะคนที่อยู่ข้างบนระดับข้างบนแล้วเนี่ย ก็ต้องรักษาระดับแล้วก็พัฒนาในระดับของตัวเองขึ้นไปมากขึ้นคนที่เข้ามาใหม่เนี่ย ยิ่งต้องนะฮะยิ่งต้องดันพวกนี้เนี่ยขึ้นมาก็ก็ทำการบ้านพอๆกันผมว่าครับ
ถ้าในกรณีที่ส่งทางออนไลน์เนี่ย โดยเฉพาะในขณะนี้ถือว่าเหมาะสม มันจะมีประเด็นที่เสียหายหน่อยก็คือคนที่จะส่งอะไรทางออนไลน์เนี่ยต้องเรียนรู้ทันทีเลยถ่ายรูปให้ดี ถ่ายรูปให้ดีแล้วก็หลายๆมุมมองแล้วก็รู้จักที่จะเจาะเข้าไปสู่รายละเอียดอันนี้จะช่วยมากเช่นถ่ายภาพรวมให้ดีก่อนแต่บางคนเนี่ยถ้างานเป็นลอยตัวเนี่ยเอาทั้งซ้ายขวาบนล่างอะไรมาเลยถ้าเขากำหนดให้ว่าไม่เกินสามรูปเนี่ยก็ต้องคิดให้ออกเลยว่าภาพรวมก่อนเนี่ย ประเด็นมุมไหนเลือกถ่ายมาให้ดีที่สุดเสร็จแล้วต้องเจาะรายละเอียด อันนี้จะช่วยมากแล้วก็ ถ้าถ่ายรูปช่วยได้ใกล้เคียงที่สุดเนี่ยจะมีประโยชน์มากในการคัดเลือกรอบแรกบางคนเนี่ยงานอาจจะ ไม่ไม่ถึงขั้นสมมุติเงี้ยแต่ทางเราต้องเรียกดูดูอยู่แล้วแล้วแล้วก็พอเราดูงานจริงเนี่ยมันถึงจะรู้ว่า จะเข้าถึงหรือไม่ถึงแต่อย่างน้อยเมื่อคุณส่งเข้ามาเหมือนกับงานสมัคร คุณจำเป็นต้องเรียนรู้ใหม่แล้วในยุคตรงนี้ว่าส่งออนไลน์แต่ส่งเนี่ยส่งยังไงให้เข้าตากรรมการเพราะแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้คัดเลือกของนักร้องที่เป็นออดิชั่น เขาก็ออนไลน์ เขาก็ใช้วิธีประเภทแบบซูมกันเห็นหน้าแล้วร้องให้ฟังซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เห็น ตัวเป็นๆอาจจะบอกว่าเสียงได้เปรียบแต่ถ้าเสียงได้เปรียบเนี่ยก็ต้องไม่ลืมว่า มันเอาคุณภาพเสียงเต็มร้อยไม่ได้ ใช่ไหมฮะมันก็เหมือนกับเราดูงานอะดูงานทางออนไลน์มันเต็มร้อยไม่ได้ทีนี้เราบอกว่าอันนั้นฟังเสียง มันเทียบกันได้เลยเขาจึงต้องคัดเอาที่แบบ ดูว่าดีที่สุดแล้วเสียงที่ดีที่สุดแล้วแล้วมาสดกันในตอนออดิชั่นที่จะคัดเลือกเหมือนกันงานศิลปะเหมือนกันเป๊ะเลยถ้าคุณไม่รู้จักที่จะถ่ายรูปให้คุณภาพงานคุณออกมาดีพอเนี่ย คุณก็จะเสียโอกาสตรงนั้นไป ส่วนเนี่ยคุณภาพเนี่ยคับแก้วคุณภาพนี่แบบดีมากเอ่อเพียงแต่ว่าการที่วิ่งไม่ถึงเหรียญทองเนี่ยเป็นเพราะว่าประเด็นที่แตกใหม่อะ ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นอันนี้ยังไม่เห็นจริงๆแล้วก็คุณภาพของฝีมือคุณภาพของการทำเต็มที่คุณภาพของการที่ต้องให้เหรียญได้ในระดับ เหรียญ เหรียญเหรียญทองแดงกับเหรียญเงินเนี่ย ความเป็นไปได้เหมาะสมที่สุดแต่พอเป็นเหรียญทองเนี่ยเราต้องการเห็นคือเรารู้แล้วว่าถ้าระดับตรงนี้มือมาถึงแล้วเทคนิคมาถึงแล้ววิธีการนำเสนอก็ยังมาถึงแล้วด้วยแต่ว่า ความคิดที่จะประสานกับ ที่แตกใหม่ที่แปลกออกมาเราไม่เห็นพอไม่เห็นปั๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกเหมือนกับว่างานที่สมัยก่อนเนี่ยที่เขาแตกประเด็นใหม่เนี่ยมันแตกจริงๆเสร็จแล้วพอมายุคหลังเนี่ยมันกลายเป็นสวยด้วยเทคโนโลยีสวยด้วยวิธีการแต่ประเด็นที่แปลกใหม่ตรงนั้นน่ะมันไม่แตะเหรียญทองถ้าเกิดสมมุติว่าไปวางเหรียญทองเนี่ยเหรียญทองเมื่อเมื่อปีปีนี้คือปีสองศูนย์สองหนึ่ง สองสองปีสองศูนย์สองสอง กับเมื่อผ่านมาสิบกว่าปียี่สิบปี เท่ากันอย่างเงี้ย
อ่า
เท่ากันเลย
ค่ะ
แล้วถ้าอย่างนั้นศิลปกรรมแห่งชาติก็ถูกแช่แข็งสิคะ ไม่ไม่ได้เห็นการก้าวออกไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความใหญ่ของชิ้นงานที่ใหญ่มากๆต้องการให้ใหญ่เต็มที่มันก็คือแค่การนำเสนอเทคนิคมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องใหญ่โอฬารทีเดียวอาจจะมีงานบางชิ้นที่ใหญ่แล้วมีพลังแต่ว่า
ค่ะ
ไอเดีย ไอเดียของความคิดใหม่อะ ยังไม่เจอ ยังไม่เจอ เนี่ย ที่ที่เราเห็นงามมาเนี่ยมันเป็นงามที่ ที่เรื่องหรือวิธีการบางอย่างอาจจะแปลกออกมาแต่มันไม่ได้แตกดีดออกไปจากในอดีตมากนะ คนที่ในยุคนี้นะคะในยุคนี้ในเมื่อก่อนเนี่ยทำเยอะแต่ในยุคนี้เนี่ยเอ่อถ้าคิดว่าตัวเองคิดทำงานอะไรขึ้นมาปั๊บเนี่ย ตัวเองต้องใช้วิธีการ กดเข้าไปในคอมพิวเตอร์แล้วหาว่าไอเดียอย่างเงี้ยมีศิลปินคนไหนทำบ้างถ้าในทางงาน research เขาก็เรียกทบทวนวรรณกรรมหรือใครอีกทีก็คือเอ่องานศิลปะที่เกี่ยวข้อง อาจจะเข้าไปดูปั๊บเนี่ย ได้วิธีการเข้ามาบางคนได้ความคิดเข้ามาแล้วตรงนั้นเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยว่าหรือบางทีเราไปชนเขาเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าเราจะหลีกยังไงถ้าเราหลีกไม่ไหวเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนความคิดถ้าดูอย่างนี้เยอะๆขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย ต้องไม่ท้อต้องท้าทายว่าเออเขาเหนือเรากำลังทรัพย์กำลังอะไรทุกอย่างเขา รัฐบาลให้อะไรต่ออะไรเงี้ยเขาอาจจะเหนือด้วยวิธีนั้นเราก็ต้องมีวิธีทางแล้วว่าถ้าเขา high-tech แล้วเรา low-tech เนี่ยขึ้นมาเนี่ย low-tech เราเนี่ยขึ้นมาคู่คี่ได้ไหม มันมีมันต้องมีถ้าคิดตรงนี้ได้มองหาใหม่แล้วก็ต้องดูตลอดเวลาแค่คิดว่าเราจะทำสิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ย เราไม่ได้ก๊อปปี้ใครไม่ได้ลอกใคร แต่ลองไปหาสิบางทีเราเจอเจอแล้วมันนำหน้าเราอะ ดังนั้นเนี่ยการในยุคนี้ถ้าการที่ไม่คิดที่จะไปมองงาน ใหม่ๆว่าเกิดอะไรขึ้นในวงการศิลปะเนี่ยเราก็ยากที่เราจะผลักของใหม่ออกมา